7 ปีคือระยะเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่มีชายคนหนึ่งที่ต่อเวลาไปอีก 29 ปีครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่า HirooOnoda ถูกส่งไปยังเกาะลูปังประเทศฟิลิปปินส์ภารกิจของเขาเรียบง่ายมากครับ ห้ามแพ้ ห้ามตาย ห้ามหยุดรบจนกว่าผู้บังคับบัญชาจะสั่ง ซึ่งในปี 1945 นะครับเมื่อสงครามจบลง เอกสารและข้อความวิทยุก็ถูกส่งไปหาโอโนดะให้ยุติการสู้ แต่เขานะครับคิดว่ามันคือโฆษณาชวนเชื่อของศัตรูเขาเลือกที่จะหลบเลี่ยงทีมค้นหาและกบดานอยู่ในป่า อีกทางนะครับยังโจมตีชาวเกาะที่เขาคิดว่าเป็นศัตรูปลอมตัวมาอีกด้วย เวลาผ่านไป 29 ปีนะครับโลกมีเครื่องบินเจ็ต มีมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ มีคอมพิวเตอร์แล้ว แต่โอโนดะก็ยังซุ่มอยู่ในป่าเหมือนเดิมครับ จนกระทั่งในปี 1974 นักสำรวจญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับเจอโอโนดะโดยบังเอิญ และพูดกับเขาว่าสงครามจบแล้วกลับบ้านกันเถอะ โอโนดะก็ตอบกลับไปว่า
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
เฮ้ไม่ใช่นะครับ ผมจะกลับก็ต่อเมื่อผู้บังคับบัญชามาสั่งเท่านั้น เรื่องนี้นะครับทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นต้องไปลากอดีตผู้บังคับบัญชาที่เกษียณและไปทำงานขายหนังสือแล้ว ออกมาตามตัวโอโนดะกลับประเทศครับทำให้โอโนดะนะครับยอมกลับประเทศและปลดประจำการในท้ายที่สุดครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ HirooOnoda อ๋อภายหลังเขาได้ไปขออภัยโทษกับประธานาธิบดีต่ออาชญากรรมที่เขาได้ก่อ ซึ่งเขาก็ได้รับการอภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกกดติดตาม Barddy Story ไว้ได้เลยครับผม